ชุมชนบ้านดงขี้เหล็กจังหวัดปราจีนบุรีที่นี่เคยเป็นหนึ่งในพื้นที่วิกฤตภัยแล้งจากที่เคยจนน้ำจนเงินจนความรู้วันนี้ที่นี่เปลี่ยนไปชุมชนแห่งนี้เลิกแล้งเลิกจนเป็นตัวอย่างของชุมชนเข้มแข็งที่ประสบความสำเร็จเป็นชุมชนแม่ข่ายการจัดการทรัพยากรน้ำมีสถาบันการเงินชุมชนที่หลายๆหมู่บ้านต้องมาศึกษาดูงานซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาปตท.ยังคงนำความรู้และเทคโนโลยีด้านต่างๆมาถ่ายทอดให้ชาวบ้านในชุมชนเสมอโดยหวังให้ที่นี่เป็นชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
หลังจากที่เราได้รับความรู้ในเรื่องการแก้ไขปัญหาด้วยฐานข้อมูล พร้อมระบบเทคโนโลยีการใช้พลังงานแล้วเนี่ยมันส่งผลให้พี่น้องเราชาวตำบลขี้เหล็กเนี่ยมีอาชีพที่ดีขึ้นเนื่องจากเราใช้เรื่องการบริหารจัดการน้ำได้ ทุกวันนี้นะครับชุมชนของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นชุมชนเข้มแข็ง มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เลิกแล้งเลิกจนครับ